ข้าวเหนียวข้าวโพดถั่วแดงมันวุ้นมะพร้าวสับปะรด
ข้าวเหนียว
อะไรอีกไหม
อย่างเดียว
เดี๋ยวอย่างเดียวเอารสอะไรบ้างครับ
เอากะทิ
กะทิอย่างเดียวนะ
จ้ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดปัฐวิกรณ์นะฮะ ก็เดี๋ยวทานไอติมกันนิดนึงก่อนนะ อากาศร้อนมากนะวันนี้
ผมเอาข้าวเหนียวกับข้าวโพด
เหนียวข้าวโพด
วันนี้จะพาเข้าไปดูในโซนของคาโตะเจแปนช็อปนะฮะ เป็นเสื้อผ้ามือสองจากต่างประเทศนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ นี่คาโตะเจแปนช็อปนะฮะ นี่นะฮะด้านหน้าทางเข้านะ เขาก็จะอยู่ระหว่างตลาดปัฐวิกรณ์ซอย 72 กับตลาดปัฐวิกรณ์โครงการใหม่นะฮะคาโตะเจแปนช็อปนี่ก็อยู่ตรงกลางเลยนะ นี่นะคะ เข้าไปดูกันเลย
นี่น้ำเปล่า เปล่า
น้ำเปล่าขวดหนึ่งครับ
อันนี้มันใช่ปัดตลาดปัดไหม
อะไรคะใช่ค่ะ
เนี่ยใช่อ๋อ
ฝั่งนู้นก็มีทางนู้นก็มี ค่ะ เดินเลือกเดินชมดูก่อนนะคะ
นี่นะส่วนใหญ่ก็สินค้าในนี้ก็จะเป็นมือสองจากญี่ปุ่นจากต่างประเทศนะฮะมาจากหลายที่เลยนะ เข้าไปดูกันเลยนะ
อ๋อเขาเป็นชื่อร้านไงร้านแบบ
นี่ตุ๊กตาเนี่ยมีร่มด้วยนะ นี่นะ นี่50 บาทฮะเสื้อผ้านะ นี่นะคะ
<laughs> เสียงดีมาก ถือให้หน่อย
ตรงนี้ตัวละ80 บาท ซื้อ2แถม1ตรงนี้เหมือนเป็นชุดเครื่องแบบนะฮะ150นะ นี่ ก็เสื้อผ้าแนวออกทางต่างประเทศนะ ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะฮะ
นี่40 3 ตัว 100
ถ้าคนเลือกเป็นก็มีสิทธิ์เจอแบรนด์เนมนะฮะ นี่ตรงนี้มีของแต่งบ้านนะฮะ
ตุ๊กตาญี่ปุ่น สวย อืม
หืม แต่ น่ากลัว
อันนี้โอ้
ซื้อไปมีของแถม
บ้าเปล่า
เฝ้าบ้าน
สวยๆเยอะเลยนะ
มีชุดแดงมาเดินทั่วป่า
นี่น่ารัก
เนี่ยข้าวของก็ยังดูใหม่ๆหมดเลยนะ สวยมากเลย
เนาะ นี่น่ารักนี่
โอ้โหทางด้านนี้นะฮะ มีรูปภาพต่างๆนะ สวยมากเลยนะ
โอ้ยจานก็มี
แจกกันสวยๆก็มีนะ เข้ามาร้านนี้ก็หลากหลายเลยนะฮะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วก็มีข้าวของต่างๆอีกนะ ของแต่งบ้านต่างๆนานานี่นะฮะ มีเยอะด้วยนะฮะ นี่ยาวตลอดแนวเลย นี่นะคะ รูปภาพสวยๆนะ มีจักรเย็บผ้าด้วย นะฮะ ซื้อไปแขวนตกแต่งบ้านกันได้เลยนะ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็มีเสื้อตัวละ50 บาท
ไม่คุยข้างใน
ตรงนี้ก็ออกจะเป็นแนวฤดูหนาวนิดนึงนะฮะ
เข้าไปทางไหนกันนะ
ผ้าเป็นกองก็มีนะ มาคุยกันได้นะฮะตรงนี้ กองใหญ่มากนะ ขายเป็นกิโลนะฮะ กิโลละ80 บาทนะ ถ้า40 กิโลขึ้นไปก็จะเหลือ60 บาทนะ โอ้โห กองใหญ่มากเป็นภูเขาเลยนะฮะ
มันขึ้นไปยังไงกันนะ
นี่นะฮะ สูงท่วมหัวเลยนะฮะ กองใหญ่มากจริงๆนะ สุดยอดเลยอะ ไม่รู้ขึ้นไปทางไหนกันนะฮะ โห ขึ้นไปนู่นเลย
เออ ขึ้นข้างหลังเหรอ
น่าสนุกมากเลยนะ
โอ้ยังวัยรุ่นอยู่เลยมาเลือกเสื้อผ้า
ปีนขึ้นไปตรงนี้เลย
นี่แหละ
เห็นเขาคุยกันก็อยากขึ้นไปคุยบ้างนะ นี่ถ้าดูเป็นนะฮะตาดีเจอแบรนด์เนมเยอะแยะเลยนะ
นี่10 บาท
ตัวละ50ตรงนี้ไม่ต้องคุยนะตรงนี้แขวนไว้เลยก็อีกราคาหนึ่งนะฮะนี่100 3ตัว100ตัวละ20นะ นี่นะของเขาก็เยอะเหมือนกันนะตรงนี้ นี่นะฮะ เป็นชุดราตรีก็มีนะ กระโปรงนะฮะ ตรงนี้350ตรงนี้ก็เป็นถุงกันเลยนะ จากภูเขาเมื่อสักครู่นี้ยาวมาถึงตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเข้าไปดูด้านนี้กันนะ ทางนี้ก็ขึ้นง่ายนะไม่ค่อยสูงมากนะ โอ้โห เยอะจริงๆเลย ยาวมาถึงด้านหน้านี้เลยนะฮะ นะคะ ตกใจนะฮะเดินผ่านกระจก นี่นะฮะออกมาดูด้านนอกกันต่อนะ
อยากปีนมากเลยอ่ะ
ตรงนี้มีแจ็คเก็ตนะฮะมีกางเกง ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นของผู้หญิงนะ ของผู้ชายก็พอมีอยู่บ้างนะ นะคะเดี๋ยวไปดูด้านนี้กันต่อเลย นี่นะแขวนอยู่ทางนี้นะ3ตัว100นะ สภาพดีนะ มี50ตรงนี้ก็ดูดีนะ ราคาก็ไม่แพงนะ สวยนะ ของแต่งบ้านตุ๊กตา แถวนี้ก็นะเยอะนะฮะ หลบรถเข็นนิดนึงนะ ดูเหมือนจะเอาไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะ
เขาซื้อยกถุงกันเลยเนาะ
ตรงนี้ก็เป็นเสื้อยืดแขนยาวนะ150นี่นะ ก็สภาพโอเคเลย นี่ ตรงนี้ก็มีนะฮะ ข้างในก็มีเยอะเลย กางเกงขาสั้นนะกระโปรง เยอะแยะมากมายนะฮะ
สเก็ตด้วย
แม่ค้าร้านนี้เสียงดีมากเลยนะฮะ ข้างในก็มีนะ
นี่เป็นของเก่า
นี่รองเท้านะฮะ เข้ามาเลือกมาคุยกันได้นะเฟอร์นิเจอร์แต่งบ้านอะไรต่างๆมีหมดนะฮะ ราคาก็ตามป้ายนะฮะ
80
นี่นะ โอ้โหเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะเลยนะด้านใน มีชั้นมีเก้าอี้นะมีจักรยานด้วยนะฮะ ตู้ต่างๆเปลเด็กก็มีนะฮะนี่โอ้น่าสนใจนะ กระเป๋าเยอะแยะเลยนะฮะ ของเก่าด้านในนะฮะ เยอะมากนะ ก็ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศของคาโตะเจแปนช็อปนะที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะ เห็นแล้วสนใจก็มาเดินดูกันได้นะคะ นี่ด้านหน้ามีของเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยนะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะแล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนสวัสดีบ๊ายบายค่ะ